ปีกไก่ butter garlic นิวออร์ลีนนะทุกคน
เมนูนี้ป๊าป๊าทำตั้งแต่สมัยจีบมามีใหม่ๆเลย
ไปด้วยกันครับ
ทำไมไม่เลยจะมี
ปรุงด้วยเกลือก่อนนะฮะ
Garlic powder 2ช้อนชา
โมปาปริก้าก็ประมาณ 2ช้อนชาเหมือนกันนะทุกคน
ให้เป็นสีแดงได้ไหม ตอนทำได้
เด็กกันไวมาแล้วครับพี่จ๋า
โอ้มันละกึกกึยมันละกึกกึยมันละกึกกึย
โอเคเข้ากันแล้ว
ได้ยัง
เดี๋ยวเราจะพักมันไว้ก่อนประมาณ1ชั่วโมงนะทุกคน ส่วนอันนี้จะเป็นสูตร original ของเรานะทุกคน
ใช้ ketchup 3สีราชา 2 ช้อนโต๊ะ ซอสหอย 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาว แล้วก็ apple cider อย่างละ 1 ช้อนโต๊ะ และที่ขาดไม่ได้เลยคือ garlic powder 1 ช้อนชา
ครึ่ง
กับ smoked paprika อีก 1 ช้อนชา เอาไปเคี่ยวให้ร้อนแล้วก็ดีดเนยลงไป1ก้อน
ส่วนซอสสูตรจิ๋ว
ใส่ให้หมดนะสีใส่
ให้ลดซอสพริกแล้วก็น้ำตาลลงนะทุกคน
ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเคี่ยวต่อ
อ๋อแล้วก็ห้ามลืมผงกระเทียมแล้วก็ปาปริก้าตั้งเคี่ยวให้ร้อนแล้วก็ใส่เนยก้อนหนึ่งเหมือนกัน
โอเค
ก่อนอบปีกไก่อย่าลืมโรย garlic pepper
นี่เรียนไปแล้ว
180 องศาไฟบนล่าง 20 นาทีอ่ะทั่วๆนะ
แล้วก็ทาซอสได้เลย
ผ่านนะ เอ้ยอย่างนั้นเลยมืออาชีพมืออาชีพจุ่มสวนอบ 5 นาที
พี่อบ
ปรับไฟเป็น 250 องศาแล้วก็อบต่ออีก 5 นาที
มันระยิบระยับด้วยทุกคน แต่อันนี้ของในวันไม่เผ็ดมาชิม
อุ้ยหนังมันตึง
กัน
อืม
เข้มข้นมากเลย
ป้าว่ามันเผ็ดกว่านี้อีกเนี่ย
อยากทานสองฝั่งเลยอะซอสอร่อยมากกระเทียมมาก อร่อยมาก
เอาไปประกบกัน
20เลยเหรอไป
ไป ค่ะ